สวัสดีครับสามเงื่อนไขนะครับที่เราต้องเจอ เวลาเราไปทำประกันสุขภาพ แล้วก็เราเคยมีประวัติการรักษานะครับ อันแรกก็คือเขาอาจจะขอเพิ่มเบี้ยประกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก่อนหน้านั้นเราเคยเป็นโรคลมชัก บริษัทไปเช็คประวัติอยู่แล้วนะครับ บริษัทอาจจะขอเพิ่มเบี้ย ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยเดิมนะครับ หรือว่าสองอาจจะไม่คุ้มครองโรคลมชักนะครับ แต่คุ้มครองโรคอื่นนะครับที่เป็นหลังจากนี้นะครับ อันที่สามนะครับเขาอาจจะขอเลื่อนระยะเวลาในการ พิจารณาอนุมัติกรมธรรม์เนี่ยไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ โดยปกติแล้วเด็กเกิดใหม่นะครับเขาสามารถทำประกันสุขภาพได้ตั้งแต่อายุครบ สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเด็กคนนั้นนะครับ เกิดก่อนกำหนดหรือว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ บริษัทก็อาจจะขอเลื่อนระยะเวลาในการพิจารณาไปอีก หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีครับ อันนี้คือ สาม เงื่อนไขที่เราต้องเจอครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ